I say cry, I say liar, I say rising hell, 愛してる世界の
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ YuGi Channel นะครับในเกมที่คุณรับชมตอนนี้นั้น <laughs> ทุย ในเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้นั่นก็คือ Cat Mario หรืออีกชื่อหรือชื่อภาษาไทยก็คือแมว Mario นะฮะ <coughs> ผมจะมาเล่นเกมนี้นั่นก็เพราะว่า อุ้ยเพลงดับเลย What the hell <coughs> เห็นหลายคนพูดมาว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบทำให้คนนั้นปวดเฮดกันมาแล้วนะฮะ ผมก็อยากจะรู้ว่ามันปวดเฮดจริงหรือเปล่า นะฮะณจุดนี้เวลานี้นะฮะมาเริ่มดูกันเลยดีกว่าฮะว่าผมจะเล่นด่านหนึ่งผ่านหรือเปล่านี่มันยังไงเนี่ยโดนได้ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวนะ <coughs> เดี๋ยวนะ What มึงสร้างอะไรของมึงวะเนี่ยตรงนี้ก็มีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ผมไม่เคยเล่นภาค4มาก่อนเลยนะ สิผมจะเล่นผ่านปะ โดดดิ้งยา ถ้าผมไม่เดาอ่ะผมเดาได้เลยว่า ภูเขาลูกเนี้ยมันเป็นภูเขาหลอกใช่ไหมนั่นไง ซื้อหวยไม่เคยถูกอ่ะใช่ปะ แม่เรื่องเดาเก่ง ไอเวนเอ้ย ไม่ยอมแพ้ฮะ <coughs> ด่านแรกต้องให้ผ่านนะ มันเป็น ความภาคภูมิใจในการเล่นเกมไอเวนกูโดดพ้นแล้วไม่ใช่เหรอวะ ได้ รำคาญฮะ อะไรอีกเนี่ยโอ้ อย่าให้กูเจอตัวคนสร้างเกมนะอีเหี้ยไล่กระทืบแม่งสร้างเหี้ยเลย จะถอยหลังทำไม เพลงนี้ก็เล้าอารมณ์เหลือเกินฮะ ตืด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 ไม่ไว้ใจอ่ะ มันไม่ไว้ใจไงไม่รู้อ่ะมันเหมือนมันหลอกเลยอ่ะ เก็บฟรีเหรียญอ่ะ น่ะ ต้องมีอะไรกระโดดดิ ไม่เชื่อ นั่นไงกูว่าแล้ว พ่องมึง แค่9ตัวฮะ <coughs> ไม่เป็นไรฮะ9ตัวนี้อารมณ์ผมยังดีอยู่ฮะ อารมณ์ยังไม่วีแตกนะฮะ ไอสัตว์เพลงเนี่ยปิดดิ โดดดิ อีเยอะ อีนั่นไง เพลงมึงนี่ได้ใจกูเหลือเกิน ปิดซะเลย โดด ถึงฮะ เราต้องตั้งหลักแล้วโดดตั้งแต่บล็อกที่2เอาละฮะ ถ้าเมื่อกี้มีเสียงแล้วรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะณจุดนี้ เดี๋ยวกูจะโดดยังไงวะเนี่ย แม่งโดดมึงก็ติด อีบ้านี่มึงดัก อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เกมเหี้ยอะไรวะ คิดผิดว่าวันนี้ที่มานั่งเล่นเนี่ยโอ้เดี๋ยว ผมไม่แปลกใจเลยฮะที่คนเขาเล่นแล้วเขาบอกว่าเกมนี้แม่งปวดสมองฮะ ไม่แปลกเลย กูไม่แปลกกับมึงเลยมึงเป็นเกมอย่างนี้นี่เอง เกลียดแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย ผมจะผ่านยังไงอะต้องโบกตั้งแต่บล็อกไหนอะบล็อกแรกเลยปะ บล็อกสุดท้ายเลยเหรอบล็อกหน้าเหรอ แต่ ภูเขากูยังข้ามไม่ผ่านไอ้เหี้ย อันนะอะ อีเยอะผ่านแล้วทีนี้ฮะ ยังไงอะต้องโดดตั้งแต่บล็อกนี้เลยปะถ้าโดดบล็อกนี้ บล็อกนี้ได้ฮะ หนึ่ง <laughs> ถ้าเดินมันอินดี้มากหนึ่ง สอง สามโดด กู What the เอาเด เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงดับเด้เพลงคำกูเป็นโรคประสาทแล้วเนี่ย 20ตัวฮะยังชิวๆอยู่ฮะจังหวะนี้อารมณ์ยังไม่พุ่งฮะ จะ เย็ด กูไม่ไหวแล้วเว้ย ตอนสุดท้าย ไม่เล่นแม่งเลยไอ้เหี้ย เกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ชิบหาย ไม่ยอม สุดท้ายที่ไหนล่ะ เขาเรียกว่าลองสุดท้ายฮะ ผมต้องผ่านตรงนั้นน่ะผมอยากผ่านน่ะ เข้าใจความรู้สึกป่ะฮะแบบเล่นอยู่มึงมีอุปสรรคมาขวางเงี้ยยังไงเราก็ต้องอยากผ่านอ่ะจริงป่ะ หรือไม่งั้นแบบมันเสียชื่อหมดอ่ะ นักเล่นเกมอ่ะมันต้องผ่านให้ได้ดิ ผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้ว พ่อมึง เหมือนกับว่าเกมนี้มันสร้างมาแบบดักคนโง่เลยฮะ แบบพอโดดผ่านปุ๊บก็ดีใจใช่ป่ะดีใจไปดีใจมาโป๊ะโดนเหยียบตายจบควายฮะเลิก ผมรู้แล้วจะโดดยังไง บล็อกที่สองนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะบล็อกที่สองนะ อันนี้มาวางแผนกันดีกว่าบล็อกนี้นะบล็อกนี้ เส้นชุบเส้นปุ๊บโดดปั๊บโอเคฮะรับเรียบร้อยฮะ โดดปั๊บเดี๋ยวดิ กูคิดผิดไปนะกูมาโหลดเกมนี้เล่นเนี่ย บล็อกนี้บล็อกนี้ โดด หน้า อันยองอันยองไม่ได้แดกไม่ได้แดก ผมว่าผมโดดขึ้นนี่ดีกว่า มันรู้สึกไม่ไว้ใจไงก็ไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เดี๋ยวนะ มันมีอะไรโผล่ปะ นั่นนั่นไงไอ้ยาไม่ได้แอมบอกแล้วอันนั้นนั่น อันนั้นนะ ลดดีลดแล้ว อ่ะชัดชัดไม่อีกดิอ่ะชัดชัดอ่ะชัดชัดชัดอันน่ะ จะข้ามยังไงวะเนี่ย มัน
โอ้โห ทำไมทำแบบนี้ ตีมันเลย
ต้องตั้งหลักแล้วโดดเบาๆ
อมอย่าลืมนะเอา
อะไรวะเนี่ย เอาละครับวันนี้พอหอมปากหอมคอไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย